ยายทำคลิปปลูกไปปีที่แล้วทุกคนหัวเราะยายกัน ว่ามันไม่เกิดดอกยายอวบเอ้ย ตอนนี้เห็นชัดเจนหรือยัง เกิดหรือไม่เกิด ยายไปวัด ยายก็เป็นไข้ คุณตาก็มาเรียกว่า ยายเป็นไข้บ่ จ้าตา ยายเป็นไข้ ไป ตาพาไปกินยาแก้ไข้ ยายก็ <laughs> ทั้งเป็นไข้เนาะ ยายก็เดินไม่ได้ด้วยเนาะ โอ้ย พอไปแล้วพี่น้องเอ๋ย มันเป็นแบบนี้นะดู ของโคกหนองนา มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยนี่ โคกหนองนา 8 ไร่นะ แล้ววันนาเกษตรก็เกิดเยอะเลย เหลืองเต็มป่าเลย อันนี้ของโคกหนองนาจ้ะ เนี่ย ปลูกมันจะเกิดไหมยายอวบไม่เชื่อหรอก ทุกคนก็หัวเราะกันเนาะ นี่ หัวเราะยายอวบว่ามันไม่เกิด ยายทำคลิปปลูกที่ทำคลิปให้ทุกคนดูไปแล้วนะ คือมันเกิดแล้ว คลิปสุดท้ายนี่ ยังไม่ถึงเดือน คือไม่รู้ว่าเป็นเชื้อเก่าหรือเชื้อใหม่ แต่เขาเกิดแล้ว ยายก็ทำคลิปให้ชมไปแล้ว นี่ มาเกิดหรือไม่เกิดก็ดูมาชมดูกัน ยายก็เก็บทุกวัน ยายก็ไม่มีอะไร ยายก็มีแต่คลิปเห็ด <laughs> ยายก็มีเยอะอยู่ คลิปที่ยายทำน่ะ ยายก็พอมี เนี่ย มีแต่คลิปเห็ด เนี่ย ปลูกแล้วได้เก็บแล้ว ดู นี่ที่ยายปลูกปีที่แล้วนี่ ยายได้เห็ด ยายก็ใส่ถุงหิ้ว ยายก็เดินโกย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  ยายก็ปลูก ปลูก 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 นี่เลยคอนเทนต์ของยาย เห็ดละโงกโคกหนองนา นี่ของโคกหนองนา ของปาวนาเกษตรยังไม่เก็บ ยายปล่อยให้สปอร์เขาแก่ และไอ้ต้นที่ยังไม่เคยเกิดสักครั้ง คือปีนี้เขาเกิดแล้วลูกหลาน จงทำในสิ่งที่เราชอบ จงทำในสิ่งที่เราพอใจ ทางโลกทางธรรมทุกคนย่อมมีอยู่ในตัวของเราเอง ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็มีคนมาแย่งมาขโมย อาจจะมาขอเราไปได้เนาะ ทรัพย์ภายในไม่มีใครมาเอาของเราไปได้ ทรัพย์ภายในคืออะไรยาย ทรัพย์ภายในก็คือที่เราให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะ ธรรมชาติ ธรรมชาติให้มากที่สุดของปันการเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาเดินดิน ให้อยู่ให้เป็นธรรมชาติให้มากที่สุด คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ